พันแปดร้อย แถมหนึ่งดิขอแถมหนึ่งดิโบ๊ะไปโบ๊ะสวยโบ๊ะสิบเคดีไหลไปวัดเคมา นี่ไม่ไหล โอเครู้เรื่องรู้เรื่องสามพันแปดหมื่นมาดิ
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม
สวัสดีครับผมพบผมจันลิงแล้วนะวันนี้มาอยู่ในเกมกินเลนะเวฟเดกินเลนะทุนมา สามพัน บาทนะวันนี้นี่มาตอนบ่ายครับผมวันนี้มาตอนบ่ายมาดูกันนะวันนี้แตกดีหรือเปล่าบ่ายนี้นะฮะ มาดีครับ bet สามสิบไปเลยหมุนรอบหน่อย มาดูกันฮะมาดูกัน bet สามสิบ เอาดีไม่ดีนะฮะ สามสิบหมุนเก้าร้อยบาท ชิวๆกันไปฮะวันนี้ เดี๋ยวหมุนเสร็จไปซื้อฟีเจอร์ทั้งหน่อยมา ทรงแห้งอีกแล้วจังหวะนี้ทรงแห้งอีกแล้ว นี่กดโปรหน่อยไป กดโปรสักหน่อยฮะ ขอ free spin ได้ไหม วันนี้ขอ free spin ได้ไหม นิ่งจัด นิ่งกริป มาหน่อย สวยถุงเงินมาเรียบร้อยไหลไปไหลไปสวยเอมา สวยผักมาดอกนี้ไว้อย่างนี้อุ้ยเคโอ้โหเรียบร้อยเหมาฮะเหมา เหมาไปดีเหมาไปดีมาเจ็ดร้อยแล้วมาเจ็ดร้อยแล้ว นุ่มๆสามสิบ บับ เคไปถุงเงินมาเรียบร้อยเรียบร้อยดีเรียบร้อยดีเรียบร้อย แจมฮะแจมแต่งนอกมาเก้าสามเก้า ของจริงมาละ หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มพันห้า เพิ่มเบ็ดหน่อยมา จัดห้าสิบสักหน่อยไป ห้าสิบสักสามสิบไป โบะไป มับ ไปไปมายี่สวยสวยไหลไปดิ แจ๋วไหลไปอีกไหลไปอีก ไหลไปชัวร์ดิครับชัวร์ดิไว้มา เรียบร้อย เท่าทุนเท่าทุนไม่เสียหายได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าก็ได้แหละ ได้มาพันกว่า มับ มาอีกมาอีกหน่อยเดี๋ยวไปซื้อฟีเจอร์จบมานี้ เล็กไปชัวร์ อือหือข้างนอก โหเท่าทุนเลยที่หายได้ห้าร้อย แรงจัดอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย หายขาดทุนละ ขาดทุนแล้วฮะจังหวะนี้ซื้อดีกว่ามา แรงช้าจัด มาดูกันหน่อยเบ็ดเท่าไหร่ดีวะ สี่สิบ สี่สิบไป ตังพอป่ะวะเนี่ย เฉยพอป่ะวะ สามพันเลยชวนดิจัดไปมา หาตัวแจ๋วหาตัวแจ๋วนะฮะตัวเฉย แจ๋วดิฮะอย่างนี้แหละวะคูณสอง ห้าหกเจ็ดแปด สามคูณสองโอเค ไปลุย เคมาหนึ่งดอกเรียบร้อยสิบมา อือหือ โบะเคมาได้หนึ่งสปินสวยดีครับสิบลงมาสอง สิบมา อุ้ยสิบไม่ล่วง เก็บคูณไปก่อน นิ่งกิ๊บ มาหน่อยมาหน่อย เออสวย ผมไม่มีอะไรไหลเลยเงี้ยไม่มีเลยชิบหาย เจไหมอุ้ยเจไม่มาอีก สิบ โอ้โหนิ่งจัดเอาแล้วเล่นกูแล้ว โอ้โห หยับจัด ยิบหายเออแหละสวยไหลไปหน่อย มีอะไรวะเอเหรอชัวเอไปดีผักมาด้วย ถูเงินไป เรียบร้อย มาสองสองเหลือหกหมุน ได้หนึ่งปิ้นชัวร์ดีฮะสวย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 เอมา โอ้โห อย่างวะ บับ สวย ไหลไป อะไรโอ้โหไม่มีอะไรไหลเลยโอเค สวยเด้คุณไว้ก่อนสวยสปินออกรัวเลยเว้ยแจ๋วแจ๋ว สิบแล้วสามน่าโดนจัด ไปกันต่อ อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดมาหน่อยโอ้โหเพิ่งสองเก้าเพิ่งสองห้า มา ไหลไปสิบอุ้ยยูสวยดิสิบมาสิบล่วง ไฟก็ได้มา อุ้ยสิบอุ้ยเจว่ะเอ๊ได้อยู่ได้อยู่ ไปดีครับไปดีครับทิ้งเวทไป ชัวร์ดีท้ายพายุของจริง อย่างนี้ไหลครับได้หนึ่งสปินด้วยเรียบร้อยสี่ห้าไป ไหลไปอีกไหลไปอีกเจ็ดสองมาแล้วแตกหมื่นเรียบร้อย ท้ายพายุฮะไม่ใช่ภาระนะฮะดอกนี้ หนึ่งโบ๊ะไปเดเก้าห้า ไหลไปดิ แถมแถมหน่อยแถมแถมหน่อยเล่นแถมหน่อยดิ เล่นแถมสปินโอ้ยแถมแตกอยู่วะชาย แถมหน่อยมา สองหมุนแถมหน่อยเออในเคมาสวยยิงดี้ที่เก้าโอ้โหพันแปดเรียบร้อย ขอแถมอีกหนึ่งนี่ขอแถมอีกหนึ่งนี่ โบ๊ะไปโบ๊ะสวยโบ๊ะสิบเคดี ไหลไปไหลวะเจมา อุ้ยไม่ไหล โอเครู้เรื่องรู้เรื่องสามพันแตกหมื่นมาเด มาเฉยโอเคฮะวันนี้ทุนสามพันนะแตกไปหมื่นห้าเรียบร้อยถ้าอยากให้ทำคลิปไล่เกมอะไรคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวจัดให้ครับผมทุนเท่าไหร่บอกกันได้นะฮะ มาฮะสามพันนุ่มๆไปตามกันได้นะฮะลิงก์ข้างล่างเลยฮะลิงก์ล่างเลยครับผมไปฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ